ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมชายหกวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดักคนที่ทางออกโมเตลกันนะครับและจุดที่เราจะไปดักกันนั่นก็คือหลังคาโรงเก็บของโมเตลนั่นเองครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอเนี่ยก็ขอกำลังใจสักคนละ1ไลค์นะครับคลิปนี้ขอสัก150ไลค์นะ ในตาแรกเกิดที่จุดซื้อขายผมเลยครับ ผมเลยเลือกที่จะวิ่งไปแล้วก็ไปดักรออยู่ในบ้านพักหลังนึงก่อนนะครับเพื่อที่ว่ารอเวลา ให้แบบว่ามันปลอดภัยที่สุดคุณผู้ชม แล้วเราค่อยไปตรงจุด ดักของเรานะ พอแน่ใจแล้วว่าไม่มีคนตามมาเนี่ยเราก็ออกเดินทางได้เลยครับ ตรงจุดนี้ต้องระวังให้ดีครับเผื่อว่ามีตี้โมเตลมาก่อนเรานะ เคลียร์บอร์ดเรียบร้อยครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยและนี่คือวิธีการขึ้นนะครับ โดดเลยไป ขึ้นยากหน่อยนะคน แรกๆ จุดที่เราจะดักก็คือตรงนี้นี่เองครับ มา ตอนเช้าเนี่ยเงามันอาจจะชัดหน่อยคุณผู้ชมแต่ คนที่จะสังเกตเนี่ยมีไม่มากแน่นอนครับ ตอนนี้ผมดักจนเหลือ4นาทีสุดท้ายคุณผู้ชมมันไม่มีคนมาออกเลยนะครับซึ่งเป็นข่าวซวยของเราจริงๆครับแต่ว่า ตอนที่ผมกำลังจะวิ่งไปออกเนี่ยคุณผู้ชม ก็ได้มีเสียงบอทยิงกันครับ ร้อยคุณผู้ชมเก็บไป2
Nice.
ตานี้เนี่ยผมอาจจะเก็บของไม่ดีคุณผู้ชมอาจจะลืมอะไรไปบ้างนะครับ ก็ผมกลัวว่ามันจะมีตี้อีกฝั่งมาคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นคนออกทีหลังนะ ก็พลาดไปแล้ว ก็พลาดไปคุณผู้ชม
You are a brave one.
ตอนนี้ออก900,000ของคุณผู้ชม พอมาคิดดูแล้วเนี่ยโคตรน่าเสียดายนะครับ จริงๆเราจะเก็บได้เป็นล้านกว่าเลยนะครับ ล้านหนึ่งล้านสองเลยด้วยซ้ำแต่ว่าผมก็กลัวเพราะว่ามันวิ่งมาคุณผู้ชม ที่ไหนได้มันเป็นบอทไอ้บ้าเอ้ย ในตาที่2เนี่ยผมดักอยู่ไม่นานคุณผู้ชม ก็มีคนมาบวกกันที่แถวโมเตลนะ ซึ่งผมคิดว่าตานี้แหละได้คลิปแน่นอนนะครับ แล้วมันก็ได้จริงๆเว้ย เรียบร้อยทุกคน แล้วในตานี้เขายังมีเพื่อนนะครับ แล้วเขาก็เอาโดรนเนี่ยมาบินส่องผมเว้ย ผมก็เลยคิดว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วครับ แล้วก็จะไปเก็บของก็ยังไม่ได้คุณผู้ชม ก็เลยว่าจะดักอยู่ข้างล่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อดูว่าเพื่อนเขาเนี่ย จะมาบวกกับเราหรือเปล่านะ หรือว่าเขาจะหนีไปนะ แต่แล้วก็มีตี้จากจุดซื้อขายผลิตวิ่งมาครับคุณผู้ชม เรียบร้อยคุณผู้ชม หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็เคลียร์ของเลยครับ ไอ้หมอนี่ก็มาแค่คนเดียวคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดมาเป็นตี้เนี่ย ผมคงไม่รอด ตอนนี้เราได้มาทั้งหมด 1,100,000 ครับทุกคน ตอนนี้ผมเกิดค่อนข้างไกลเลยว่าจะแวะเปิดเซฟที่บ้านพักสักหน่อยคุณผู้ชม ตามนั้นครับ คืออาชีพหาย ผมฟาร์มของจากบ้านพักได้พอประมาณ แล้วก็รีบวิ่งไปตรงจุดดักของเราคุณผู้ชม แต่ว่าจุดดักเราเนี่ยเริ่มแปลกๆแล้ว มันมีคนแอบอยู่หลังรถคุณผู้ชม ต้องซัดมันสักหน่อยละ
ผมยิงปะผมสาบานเลยไม่ได้โตแหลงไม่ได้เลยกูแลกกับมันอ่ะกูยิงตัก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 มันสวนเติ้งเติ้งเติ้งใครล่วงกูดิล่วง
พูดคำว่าไอ้รูปหล่อหน่อยพี่ชาย
โอ้โหเกมมึงนี่แม่งมีอะไรสมดุลนึงวะภาพมึงก็กากพอแรงละ
Hello?
ผมเกิดตรงจุดเดิม ภาพเดิมก็กลับมา ทำแบบเดิมซ้ำๆ แต่ตานี้ ไม่เหมือนเดิม เตรียมบินแล้วจ้า ผมเก็บ4ได้อย่างง่ายดายเพราะว่าตี้นี้เป็นตี้เด็กน้อย ของของพวกเขาก็พอใช้ได้ ฟาร์มแล้วได้ทั้งหมด 500,000 นิดๆผมก็เลยตัดสินใจที่จะขึ้นไปเปิดเซฟข้างบนต่อ ตอนนี้โชคดีได้ของแดง อย่างน้อยก็มีอะไรรองท้อง ถึงตายก็ไม่เสียดายชีวิต ตอนนี้ผมหนักจนเหลือ 12 นาทีสุดท้าย ในที่สุดก็มีคนมาโมเตลสักทีคุณผู้ชม
Yeah, boy.
หลังจากยิงศัตรูเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เก็บของนะครับ ผมตัดสินใจที่จะขึ้นไปบนโมเตลนะ เพื่อที่จะเปิดเซฟก่อน ลองเกลือตัวเอง เฮ้ย ลองดวงตัวเองสักหน่อยคุณผู้ชม โอเคครับ เมื่อเรารับเกลือมาอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย เราก็มาเก็บของดีกว่าครับ เผื่อข้างในตัวนี้น่ะ มีของดีนะคุณผู้ชม
Read his story, what's the matter? Oh my God, who's your father? Born from war, raised by liars, steal our name, claim your higher, cry for peace, start the battle, play with fire, get this man the where the bread, light the candle, save the dog, fuck the Campbell, fuck your story เขารู้กันไปหมดทั่วทั้งโลก ว่าพวกมึงเหี้ยชอบหักหลังแล้วก็โลภเก็บแม่งให้หมดแล้วก็ฝังแม่งทั้งโคตรถ้าใครเห็นด้วยที่ต้องทำก็แค่โยก ไม่มีขอโทษผ้าที่ผูกศพมันก็ยังไม่ได้พอกที่รอดไปได้กูบอกเลยไม่ใช่โชค พวกมึงขี้ขลาดความฉลาดคนละโยชน์ Use your mother I dug from the grave Washing my feet, don't look at my face. Mopping the floor, now that would be great. Fuck with the tide, you should be dead. Now telling me who I started the dead.
Beg for the money and still in the cut. Go messenger by the country that nobody love. ข้าศึกกบฏก็แค่ตีให้มันแตก เอาให้มันโลกแล้วก็ตีให้มันแหลก ไม่มีที่หลบไม่ต้องให้พวกมันแอบของที่เหลือที่
ในตานี้เราเกิดทางออก ไกลสุดเลยคุณผู้ชม ผมเลยตัดสินใจที่จะฟาร์ม safe มันก่อนนะ เกลือเหมือนเดิม เนื่องจากผมฟาร์มของที่จุดซื้อขายผลผลิตเนี่ยนานไปหน่อยคุณผู้ชม ก็เลยมีคนเข้ามาเปิด safe ที่โมเตลที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่เผอิญเขาวิ่งจะมาออกคุณผู้ชม ผมเลยเจอเขาพอดี ตานี้ผมยิงไป2คนเลยตัดสินใจที่จะเคลียร์ของไอ้ตัวที่2ก่อนครับ ก็เลยยังไม่ได้ขึ้นที่จุดดักนะ แต่เผอิญคุณผู้ชม มีตี้จะมาออกเว้ย แล้วผมยังไม่ได้ขึ้นจุดดักเลย อวกาศ1เซตไนท์2ยิงไม่ตายสักตัว แม่งวิ่งกันพันละวันเลยทุกคน ก็ในเมื่อพลาดไปแล้วไม่เป็นไรคุณผู้ชม ก็มาเก็บของตัวที่เรายิงไว้ก็ดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็น่าจะพอยาไส้อยู่ละมั้ง ตานี้เราได้มาทั้งหมด 250,000 บาท ตานี้ผมเกิดไม่ไกลมากคุณผู้ชมวิ่งมาแป๊บเดียวขึ้นที่ดักแล้วก็มีคนวิ่งมาแล้วครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม เหมือนว่าเขาเนี่ยจะมาแค่ตัวเดียวนะครับหรือว่ามา2ตัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เวลาในเกมเหลือ21นาทีเนี่ยก็มีคนออกท่อแล้วครับ ตานี้เนี่ยผมคงหมดหวังแน่เลยคุณผู้ชม เหลือเวลา14นาทีภายในเกมก็มีคนออกท่ออีกแล้วคุณผู้ชม ตานี้ผมคงหมดหวังจริงๆแล้วครับผมเลยตัดสินใจที่ลงไปข้างล่างเลยนะครับเพื่อที่จะไปเก็บศพนะ แต่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีคลื่นมาคุณผู้ชมอาจจะเป็นเพื่อนในตัวแรกก็ได้นะครับ เกือบตายคุณผู้ชมผมจำได้ว่าตอนเล่นเนี่ยผมกดปุ่มเล็งไม่โดนนะครับ <laughs> ไอตัวนี้มีปืน2กระบอกคุณผู้ชมมันน่าจะเก็บปืนในตัวด้านหลังมาแล้วนะ คุณผู้ชมคิดว่าไอ้หมอนี่คือคนไหมครับเขาน่าจะดักผมมานานแล้วเนี่ย แต่ผมก็ไม่เห็นมันไงตอนเล่น <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอสัก150ไลค์นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีจุดดักจุดไหนที่มันน่าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะส่งมาในแชทแฟนเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดักดูแล้วก็จะขึ้นเครดิตให้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายคุณผู้ชม